เชอรีน เชอรีน
คะ
เชอรีนแล้วฟินนะ
ขอเสียงตบมือให้กันนภัทรด้วยครับผม
เชอรีน มองตาพี่ดีๆจำพี่ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พี่เป็นพี่ของเชอรีนไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เอ่อคุณภาคินครับคือว่าน้องเชอรีนเนี่ยเขามีพี่ชายชื่อนิชคุณครับ
กันนภัทรคุณไม่รู้อะไรผมเป็นพี่คนโต นี่คุณนี่ต้องเรียกผมว่าพี่
พี่คนโต
ใช่
ชื่ออะไร
เนรคุณ แล้วเชอรีนรู้ไหมว่านอกจากพี่เป็นพี่คนโตแล้วเชอรีนยังมีพี่น้องฝาแฝดอีกสองคนแต่ตอนนี้เขามีชื่อเสียงไปแล้วชื่อในสังคมที่รู้จักเขาอ่ะคือฮั่นแกงไง